สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การคุยลึกของเราในวันนี้นะคะ กับคำถามที่ฟังดูเหมือนจะง่ายๆ แต่จริงๆ ตอบไม่ง่ายเลยค่ะ คือกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ เรามีเอกสารอยู่ตรงหน้าเยอะเลยค่ะ ทั้งบทวิจารณ์ตำราบทความวิชาการแล้วก็พวกเอกสารทางกฎหมายที่จะพาเราไปแกะรอยหาคำตอบกัน ซึ่งก็น่าจะเซอร์ไพรส์กว่าที่คิดนะคะ เพราะหลายคนอาจจะนึกถึงแค่ตัวหนังสือในเล่มที่เราเห็นเห็นๆกัน แต่จริง ๆ มันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะเลย
ใช่เลยครับ คือคำว่าแหล่งที่มาในทางกฎหมายรัฐธรรมนูญนี่ ความหมายมันซ้อนอยู่หลายชั้นกว่าแค่ตัวเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรจริง ๆ นะครับ วันนี้เราจะมาลองสำรวจกันดูว่าอะไรบ้างที่ประกอบกันขึ้นเป็นกฎหมายสูงสุด โดยเฉพาะในบริบทของฝรั่งเศสที่เรามีข้อมูลค่อนข้างละเอียดเลย แล้วก็มีแนวคิดบางอย่างที่น่าสนใจในภาพรวมด้วยครับ
ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ เหมือนเรากำลังจะไปผจญภัยในโลกของกฎหมายกันเลยนะคะเนี่ย งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องความรู้นี้กันดีกว่าค่ะ เป้าหมายวันนี้ก็คือทำความเข้าใจให้ได้ว่า แหล่งที่มาที่ว่าเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมการรู้เรื่องนี้ถึงอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองกฎหมายสูงสุดไปเลยก็ได้นะคะ คือปกติเวลาเราพูดถึงรัฐธรรมนูญ ไม่ว่าจะคนทั่วไป หรืออาจจะนักกฎหมายเองก็ตามเนี่ยนะคะ ก็มักจะนึกถึงเอกสารหลักฉบับเดียวใช่ไหมคะ แต่ดูจากเอกสารที่เรามีโดยเฉพาะที่มาจากฝรั่งเศสเนี่ยอ๋อดูเหมือนจะไม่ใช่แค่นั้นเลย มันมีสิ่งที่เรียกว่ากลุ่มของความเป็นรัฐธรรมนูญ หรือ Bloc de Constitutionnalité ด้วย อันนี้มันคืออะไรล่ะคะ
ถูกต้องครับคุณผู้หญิง แนวคิด Bloc de Constitutionnalité ของฝรั่งเศสเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดมากครับว่ารัฐธรรมนูญมันไม่ใช่แค่ตัวบทฉบับปี 1958 ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเท่านั้น แต่มันคือเหมือนเป็นกลุ่มก้อนของกฎเกณฑ์หลาย ๆ อย่างเลย ที่มีสถานะเทียบเท่ากับรัฐธรรมนูญ จุดเปลี่ยนสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ที่ทำให้แนวคิดนี้มันชัดเจนขึ้นมา ก็คือคำวินิจฉัยของสภารัฐธรรมนูญฝรั่งเศสในปี 1917 เป็นคดีที่เกี่ยวกับเสรีภาพในการสมาคม หรือ Liberté d'association ที่ศาลตัดสินว่าคำปรารภของรัฐธรรมนูญฉบับเก่า คือฉบับปี 1946อะครับ ก็มีผลบังคับใช้เหมือนเป็นรัฐธรรมนูญด้วย
เดี๋ยวสิคะ นั่นหมายความว่า แค่คำตัดสินของศาลครั้งเดียวเนี่ยนะคะ สามารถยกระดับเอกสารเก่า อย่างคำปรารภเนี่ย ให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายสูงสุดในปัจจุบันได้เลยเหรอคะ โห ฟังดูมีพลังเปลี่ยนแปลงสูงมากเลยนะคะ
มีพลังมากจริง ๆ ครับ แล้วคำปรารภปี 1946 ที่ว่าเนี่ยนะครับ มันไม่ได้มีแค่เนื้อหาของตัวเองนะ แต่มันยังอ้างอิงไปถึงเอกสารสำคัญสำคัญอีก 2 ชิ้นด้วยกัน 1 คือคำประกาศสิทธิมนุษยชนและพลเมืองปี 1789 หรือ DDHC ที่ถือเป็นรากฐานเรื่องสิทธิเสรีภาพของฝรั่งเศสเลยนะครับ แล้วก็ยังอ้างไปถึงสิ่งที่เรากำลังจะคุยกันต่อ ก็คือหลักการพื้นฐานที่กฎหมายแห่งสาธารณรัฐรับรอง หรือ PFRLR พูดง่ายๆก็คือหลักการสำคัญสำคัญที่มันมีอยู่แล้วในกฎหมายเก่าๆนะครับ ยังไม่หมดนะครับ ในยุคหลังเนี่ยปี 2004 ก็ยังมีการเพิ่มกฎบัตรสิ่งแวดล้อมหรือ Charte de l'environnement เข้าไปในกลุ่มก้อนนี้อีก ทำให้เห็นภาพชัดเลยครับว่า รัฐธรรมนูญฝรั่งเศสเหมือนเป็นตู้กับข้าวที่มีของสำคัญอยู่หลายอย่าง ไม่ใช่แค่กับข้าวหลักจานเดียว
อ๋อ เข้าใจภาพเลยค่ะ มีทั้งตัวบทหลักที่เราเห็นเห็นกันอยู่ มีคำปรารภเก่า มีคำประกาศสิทธิ แล้วก็มีหลักการที่ซ่อนอยู่ แถมยังมีเรื่องสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ เข้ามาอีก รวมกันเป็นบล็อกเดียวกัน แล้วไอ้หลักการที่ซ่อนอยู่หรือ PFLR ที่ว่าเนี่ยค่ะ มันน่าสนใจมากเลย ฟังดูเหมือนเป็นกฎเกณฑ์เกียรติยศอะไรแบบนั้น ที่ไม่ได้เขียนไว้ชัดๆ แต่ก็สำคัญเท่ากัน มันคืออะไรกันแน่คะ พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมคะ
ครับ เป็นแนวคิดที่ค่อนข้างซับซ้อนแต่ก็ทรงพลังมาก ๆ ครับ PFLR หรือชื่อเต็ม ๆ คือ Principes fondamentaux reconnus par les lois de la République เนี่ยนะครับ มันคือหลักการที่ศาลรัฐธรรมนูญ หรือบางทีก็ศาลปกครองสูงสุดของฝรั่งเศส เป็นคนค้นพบ หรือสกัดมันออกมาจากกฎหมายเก่าๆ คือกฎหมายที่ตราขึ้นก่อนรัฐธรรมนูญปี 1946 นะครับ แต่ก็ไม่ใช่กฎหมายทุกฉบับนะ ต้องเป็นกฎหมายที่มาจากยุคสาธารณรัฐเท่านั้น แล้วก็ต้องเป็นหลักการที่สำคัญมากๆด้วย มีความเป็นทั่วไป ไม่ใช่เรื่องเฉพาะกิจเฉพาะการ และต้องมีการบังคับใช้อย่างต่อเนื่องมาด้วยครับ
กระบวนการค้นพบนี่ฟังดูเหมือนนักโบราณคดีทางกฎหมายเลยนะคะเนี่ย แล้วพอจะยกตัวอย่างหลักการที่ศาลไปขุดเจอมาแล้วก็ได้รับการยอมรับว่าเป็น PFRDR บ้างไหมคะ อยากเห็นภาพชัดๆหน่อยค่ะ
ครับ ตัวอย่างคลาสสิกที่สุดเลยก็คือเสรีภาพในการสมาคมที่เราเพิ่งพูดถึงไปจากคดีปี 1971 นั่นแหละครับ นอกจากนั้นก็มีหลักการสำคัญอื่น ๆ อีกเยอะเลยครับ เช่น สิทธิในการต่อสู้คดี หรือที่เรียกว่าสิทธิในการป้องกันตนเอง droit de la défense แล้วก็มีเสรีภาพส่วนบุคคล liberté individuelle เสรีภาพในการสอน เสรีภาพทางวิชาการ ความเป็นอิสระของศาลปกครอง หรือแม้กระทั่งหลักการที่ว่าต้องมีกระบวนการยุติธรรมพิเศษสำหรับเด็กและเยาวชนนะครับ ทั้งหมดเนี้ยศาลมองว่าเป็นคุณค่าพื้นฐานที่มันฝังรากลึกอยู่ในประวัติศาสตร์กฎหมายของฝรั่งเศสแล้ว แม้จะไม่ได้เขียนไว้ตรงๆในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันก็ตาม อ๋อ มีอีกอันครับ ศาลปกครองสูงสุดเคยรับรองหลักการ ห้ามส่งผู้ร้ายข้ามแดนในคดีการเมือง เป็น PFRDR ด้วย ในคดีโคเน่ปี 1996
ฟังดูมีหลักการสำคัญสำคัญเยอะเลยนะคะ ที่ศาลไปค้นพบมา แต่การที่ศาลมีอำนาจประกาศว่าหลักการไหนสำคัญระดับรัฐธรรมนูญได้เองแบบนี้มันก็ต้องมีคนตั้งคำถามสิคะว่า เอ๊ะนี่มันกลายเป็นการปกครองโดยผู้พิพากษา หรือที่เขาเรียกกันว่า gouvernement des juges หรือเปล่า เพราะเหมือนศาลกำลังสร้างกฎเกณฑ์ขึ้นมาเอง โดยที่ไม่ได้มาจากผู้แทนประชาชนโดยตรง หรือจากกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญปกติเลยนะคะ
อกนะครับไม่ใช่แค่ที่ฝรั่งเศสทีเดียว คือฝ่ายหนึ่งเขาก็มองว่านี่คือวิธีที่ทำให้รัฐธรรมนูญมันมีชีวิตชีวา
สามารถตอบสนองต่อคุณค่าพื้นฐานของสังคมได้ แม้ว่าตัวบทอาจจะไม่ได้เขียนไว้ละเอียดครอบคลุมทุกเรื่อง เหมือนการเติมเต็มเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญให้มันสมบูรณ์ขึ้นนะครับ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็กังวลเรื่องความชอบธรรมทางประชาธิปไตยว่า เอ๊ะตุลาการเนี่ยไม่ได้มาจากการเลือกตั้งนะ แล้วกำลังก้าวล่วงอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติ หรือองค์กรที่ร่างรัฐธรรมนูญหรือเปล่า ซึ่งก็เป็นคำถามที่ ยังหาข้อสรุปที่มันตายตัวได้จริง ๆ ครับ มันเป็นความตึงเครียดที่ดำรงอยู่ตลอดเวลา
โอเคค่ะ ตอนนี้เราเห็นภาพชัดขึ้นแล้วนะคะว่า แหล่งที่มาของกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ย มันมีทั้งตัวบทที่เขียนไว้ชัดๆ อย่างรัฐธรรมนูญปี 1958 มีเอกสารเก่าที่ถูกดึงเข้ามาเกี่ยวด้วย อย่างคำปรารภ DDHC กฎบัตรสิ่งแวดล้อม แล้วก็มีหลักการที่ศาลไปค้นพบมาหรือ PFLLR แต่เหมือนจะมีอีกชั้นหนึ่งนะคะ ที่ดูจะสำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือเรื่องของการตีความใช่ไหมคะ ดิฉันเห็นในเอกสารของศาสตราจารย์บารังเกอร์เขาพูดถึงความแตกต่างระหว่างถ้อยคำกับบรรทัดฐาน
ใช่ครับ ประเด็นนี้คือหัวใจสำคัญมาก ๆ เลยครับ ศาสตราจารย์บารังเกอร์เขาชี้ให้เห็นความจริงที่น่าสนใจมากนะครับว่าไอ้ตัวหนังสือหรือถ้อยคำ énoncé ที่เราเห็นในตัวบทกฎหมายเนี่ย มันยังไม่ใช่ตัวกฎหรือบรรทัดฐาน norme ที่ใช้บังคับกันจริง ๆ นะครับ บรรทัดฐานที่แท้จริงเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่ผู้มีอำนาจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาลรัฐธรรมนูญ ตีความถ้อยคำนั้นออกมาต่างหาก เพราะฉะนั้นการตีความจึงไม่ใช่แค่การทำความเข้าใจเฉยๆนะครับ แต่มันคือกระบวนการสร้างความหมาย หรือสร้างบรรทัดฐานขึ้นมาจริง ๆ
โห ตรงนี้เปลี่ยนมุมมองเลยนะคะ จากที่เคยคิดว่าศาลแค่ปรับใช้กฎหมายที่มีอยู่แล้ว กลายเป็นว่าศาลมีบทบาทในการสร้างกฎหมายขึ้นมาด้วย ผ่านการตีความ สรุปง่ายๆ ก็คือกฎหมายมันไม่ได้อยู่ที่ตัวหนังสือเป๊ะๆ แต่อยู่ที่ความหมายที่ศาลให้นั่นเองเหรอคะ
ใช่ครับ มันเป็นแบบนั้นเลย ซึ่งบารังเยก็เรียกสภาวะนี้ไว้อย่างน่าสนใจนะครับว่าเป็นความซื่อสัตย์ที่เป็นไปไม่ได้ อิสรภาพที่ไม่อาจยอมรับ Fidélité impossible, liberté inavouable คือจะให้ผู้พิพากษาซื่อสัตย์ต่อตัวบทแบบเป๊ะๆทุกคำ มันก็เป็นไปไม่ได้เพราะภาษามันดิ้นได้ บริบทสังคมมันเปลี่ยนไปตลอดเวลา แต่ในขณะเดียวกันจะให้ศาลมีอิสระในการตีความแบบเต็มที่ จนเหมือนกับเป็นคนเขียนกฎหมายขึ้นมาเองซะเลยเนี่ย มันก็อาจจะยอมรับไม่ได้ในแง่ของหลักการแบ่งแยกอำนาจ มันก็เลยเป็นความตึงเครียดที่อยู่คู่กับการใช้และการตีความกฎหมายเสมอมาครับ
พอจะมีตัวอย่างไหมคะ ที่เห็นได้ชัดๆ เลยว่าการตีความเนี่ยมันเปลี่ยนความหมายหรือถึงขั้นสร้างหลักการใหม่ขึ้นมาเลย
มีครับ มีตัวอย่างที่น่าสนใจ อย่างในฝรั่งเศสเองเนี่ย ก็มีคดีเซดริก H ปี 2018 ศาลรัฐธรรมนูญเขาตีความคำขวัญประจำชาติ เสรีภาพ เสมอภาค ภราดรภาพ Liberté Égalité Fraternité ที่อยู่ในรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็สกัดเอาคำว่าภราดรภาพ หรือ Fraternité ออกมา แล้วก็บอกว่าคำนี้มีความหมายเป็นหลักการที่มีค่าทางรัฐธรรมนูญนะ ว่ามันหมายถึงการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วย หรือถ้าเราข้ามไปดูฝั่งอเมริกา ก็มีคดีคลาสสิกเลยอย่าง Brown v. Board of Education ปี 1954 คดีนั้นศาลสูงสุดสหรัฐเปลี่ยนการตีความหลัก แยกแต่เท่าเทียม separate but equal ที่เคยยอมรับไว้ในคดี Plessy v. Ferguson ก่อนหน้านั้น แล้วก็ตัดสินใหม่เลยว่า การแบ่งแยกโรงเรียนตามเชื้อชาติเนี่ย มันขัดต่อรัฐธรรมนูญโดยเนื้อแท้เลย นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากครับว่า การตีความใหม่ มันสามารถสร้างบรรทัดฐานใหม่ ที่เปลี่ยนโฉมหน้าสังคมไปได้เลย
ฟังดูแล้วกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ได้อยู่นิ่ง ๆ หรืออยู่แบบโดดเดี่ยวเลยนะคะ มันดูจะเชื่อมโยงกับอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ การเมืองแล้วก็กฎหมายอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมคะ อย่างที่เอกสารหลายชิ้นก็พูดถึงเรื่องนี้
ใช่เลยครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญในโลกปัจจุบันมันไม่ได้อยู่ในสุญญากาศอีกต่อไปแล้วครับ มันต้องสัมพันธ์กับกฎหมายระหว่างประเทศ กฎหมายระดับภูมิภาค อย่างในยุโรปนี่ กฎหมายสหภาพยุโรปหรือ EU law มีอิทธิพลสูงมากจริง ๆ มันส่งผลกระทบต่อการตีความแล้วก็การบังคับใช้กฎหมายรัฐธรรมนูญของประเทศสมาชิก อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ อย่างที่แพ็กเทตและบาเรนเจอร์ได้ชี้ไว้ในเอกสารที่เราดูกัน นอกจากนี้การจะเข้าใจรัฐธรรมนูญจริง ๆ จังๆ เนี่ย มันต้องดูด้วยว่าสถาบันต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง เช่น รัฐสภา รัฐบาล ศาล มันทำงานกันยังไงในทางปฏิบัติ ซึ่งแพ็กเทตก็เน้นย้ำว่าสำคัญมากนะครับ บางทีสิ่งที่เขียนไว้ในกระดาษกับสิ่งที่ทำกันจริง ๆ มันอาจจะคนละเรื่องกันเลยก็ได้ แล้วก็ต้องดูบริบททางประวัติศาสตร์ประกอบด้วยครับ อย่างประสบการณ์ของฝรั่งเศสเองจากสาธารณรัฐที่ 3 ที่ 4 มันก็ส่งผลอย่างมากต่อการออกแบบรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน คือสาธารณรัฐที่ 5 และแน่นอนครับว่าการเมืองก็เป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญ ทั้งในการสร้างแล้วก็ในการตีความกฎหมายรัฐธรรมนูญด้วย
แล้วพวกตำราต่างๆ ที่เราเห็นในเอกสารนะคะ อย่างของดูเพลที่เกี่ยวกับแคนาดา หรือของตัวของฝรั่งเศสเอง พวกเนี้ยเข้ามาช่วยตรงไหนคะ ในเมื่อความเป็นจริงมันดูจะซับซ้อน ยุ่งเหยิง แล้วก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแบบนี้
ครับตำราพวกนี้มีประโยชน์มากในเชิงการศึกษานะครับ อย่างที่บทวิจารณ์ตำราของดูเพลโดยโรเบิร์ตเขาชี้ให้เห็น ตำรามันช่วยจัดระเบียบความคิดให้เรา ช่วยสังเคราะห์หลักการพื้นฐาน หรือ fondamentaux ที่มันอาจจะกระจัดกระจายอยู่ตามคำพิพากษา หรือตัวบทต่างๆ ให้เราเข้าใจภาพรวมได้ง่ายขึ้น เหมือนเป็นแผนที่นำทางนะครับ แต่แน่นอนว่าคนเขียนตำราเขาก็ต้องเลือกว่าจะเน้นอะไร จะลงลึกแค่ไหน อย่างดูเพลก็เลือกเน้นหลักใหญ่ ๆ บางอย่าง เพื่อให้หนังสือมันไม่หนาจนเกินไป ส่วนตำราของตวกนี่เห็นชัดเลยครับว่า พยายามใช้เครื่องมือช่วยสอนเยอะมาก มีทั้งแผนภาพ ตาราง กราฟิกต่างๆ ซึ่งก็สะท้อนความพยายามที่จะทำให้เรื่องยากๆ มันย่อยง่ายขึ้น ให้คนเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ
อ๋อ เหมือนเป็นตัวช่วยย่อยข้อมูลให้เรา แต่เราก็ต้องไม่ลืมว่ามันเป็นภาพที่ถูกจัดระเบียบมาแล้ว ซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับความจริงที่มันซับซ้อนกว่านั้น แล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา
ถูกต้องครับ ตำราให้กรอบความคิดที่ดี ให้โครงสร้างที่ดี แต่การเข้าใจจริง ๆ เนี่ยต้องมองทะลุกรอบนั้นไป ให้เห็นพลวัตความขัดแย้ง และการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นจริงด้วย ซึ่งการที่เราได้คุยกันเรื่อง Bloc de Constitutionnalité เรื่อง PFRLR แล้วก็บทบาทของการตีความในวันนี้เนี่ยแหละครับ ที่ช่วยให้เราเห็นภาพที่จริงมากขึ้น ว่าแหล่งที่มาของกฎหมายรัฐธรรมนูญมันซับซ้อน แล้วก็มีชีวิตชีวากว่าแค่ตำราหรือตัวบทที่เราอ่านกันเยอะเลยครับ
โอ้วันนี้เราเดินทางกันมาไกลมากเลยนะคะ จากคำถามที่ฟังดูง่าย ๆ ว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญมาจากไหน เราได้ค้นพบว่ามันไม่ใช่แค่เอกสารเล่มเดียวจริง ๆ ค่ะ แต่มันเป็นเหมือนระบบนิเวศที่ซับซ้อนมากๆ มีทั้งตัวบทปัจจุบัน มีเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่ถูกปลุกชีพขึ้นมา มีหลักการที่ศาลไปขุดค้นเจอ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือการตีความที่ทำให้กฎหมายมันเหมือนจะดิ้นได้ เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แถมยังได้รับอิทธิพลจากบริบททางสังคมการเมือง แล้วก็กฎหมายระหว่างประเทศอีกด้วยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ การเข้าใจแหล่งที่มาที่มันหลากหลาย แล้วก็มีพลวัตแบบนี้ มันทำให้เราเห็นว่ากฎหมายสูงสุดไม่ใช่สิ่งที่แข็งทื่อตายตัวนะครับ แต่มันเหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่ต้องคอยปรับตัว ตีความแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เพื่อให้ยังคงตอบสนองต่อคุณค่า ความเชื่อ และก็ความท้าทายใหม่ๆของสังคมได้ทันท่วงที
เป็นการคุยที่ทำให้ต้องกลับมาคิดเรื่องพื้นฐานกันใหม่เลยจริง ๆ ค่ะ ก่อนจะจากกันดิฉันมีคำถามหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวชวนให้คิดต่อนะคะ คือในเมื่อเราเห็นแล้วว่า การตีความของผู้พิพากษา แล้วก็คุณค่าทางสังคมที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย มันมีบทบาทสำคัญขนาดนี้เลยในการกำหนดว่ากฎหมายสูงสุดคืออะไร แล้วไอ้หลักการนิติธรรมหรือ rule of law ที่เรายึดถือกันว่า มันต้องมั่นคงต้องแน่นอนต้องคาดการณ์ได้เนี่ย มันจะยังคงความหมายเดิมได้แค่ไหนคะในระยะยาว หรือว่าจริง ๆ แล้วความสามารถในการยืดหยุ่น ปรับตัวแล้วก็ตีความใหม่ได้นี่แหละ คือหัวใจสำคัญของนิติธรรมในโลกยุคปัจจุบันกันแน่ น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ